สวัสดีค่ะ พบกับแอมฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะคะพี่ๆวันนี้ค่ะ พามาชมรถแต่งหล่อๆ เป็น Open Cab นะคะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นรุ่น XLT เด้อแต่ก่อนจะไปชม กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ก่อนนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น XLT ค่ะพี่ๆคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะพี่ๆคะหล่อๆแบบนี้เท่ๆแบบนี้บอกได้เลยจับต้องได้ง่ายๆ โปรโมชั่นก็ถูกสุดๆ มากๆเลยนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆ ต้องทักแชทมาเด้อแต่ว่าก่อนอื่นเรามาชมกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าด้านหน้าตกแต่งอะไรบ้าง เริ่มจากด้านบนสุดตรงนี้นะคะ เป็นสกู๊ปนะคะสกู๊ปทรงสูงนั่นเองนะคะเนาะเราจะเห็นคลิปที่ผ่านๆมาจะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ แต่อันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้สกู๊ปแบบนี้นะ ด้านหน้ากระจังข้างหน้าค่ะ ก็สวยๆมากๆเลยนะคะ ด้วย Raptor รุ่น วี หก นั่นเองนะคะ ใส่เข้าไปแล้ว ไฟหน้าก็เท่ด้วยนะ ใส่ที่ครอบไฟเข้าไปก็เท่แล้ว ไฟด้านในเป็นไฟ แอล อี ดี เด้อพี่ๆ ที่สำคัญค่ะรุ่นของ XLT นะคะ แจ้งก่อนเลย มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ พิเศษขึ้นมานั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเพิ่มความหล่อเข้าไปนะคะ เป็นกันชนนะคะกันของ ที ที วาย Outlander ค่ะพี่ๆ แข็งแรงไม่แพ้กับ Hummer เลยนะคะ แล้วก็หล่อมากๆด้วย มีห่วงลากจูงมาให้พร้อมนะคะ สองห่วงสีแดงแบบนี้เลย มาดูด้านข้างกันดีกว่าค่ะสำหรับด้านข้างตรงนี้นะคะ ซุ้มล้อเนาะแน่นอนอยู่แล้วค่ะ แบบมีหมุดนั่นเองนะคะ แต่ว่าหมุดตรงนี้บอกก่อนเลยนะ ไม่ได้เป็นการเจาะนะคะ เป็นการติดเพิ่มเข้าไปเพื่อความสวยงามเด้อ เอ้า มาดูในส่วนของแม็กยางกันค่ะสำหรับแม็กยางอันนี้นะคะ แม็กยางจะเป็นของ Monster ค่ะ เอ ที สาม เนาะ แล้วก็แม็กนะคะจะเป็นแม็กขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ ซีรีส์ยางจะเป็น สองหกห้า นะคะเนาะสำหรับซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับห้าห้า นะคะ แล้วก็อ่า สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็แม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบหก นั่นเอง อันนี้แต่งตามโปรเลยเด้ออ่าถ้าสนใจก็โทรมานะคะ โทรมาอ่ะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ไม่ได้ใส่ในส่วนของสติกเกอร์ รับรถแบบเรียบๆ แต่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ในส่วนของเบารองมือจับค่ะ คิ้วกันศาสตร์ใส่ให้นะคะ นี่เลย เพิ่มความหล่อมากยิ่งขึ้น แน่นอนอยู่แล้วค่ะ roll bar ด้านท้ายนะคะ ที ที วาย แขนยาวแบบนี้เลยนะคะ นี่หล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นเหล็กชั้นดีด้วยทีเดียว สามารถเลือกได้นะคะ มีแบบแขนยาวแล้วก็แบบแขนสั้นนะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะ เพิ่มความหล่อเข้าไปค่ะ กันชนท้ายนะคะของ ที ที วาย ด้วยเหมือนกันนะพี่ๆนะสำหรับกันชนท้าย ที ที วาย ค่ะ มีห่วงลากจูงโอเมก้ามาให้ด้วยพร้อมนะคะอันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้จริงเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปากนกแก้วนะคะสำหรับพี่ๆนะคะ ที่เอาไว้ลากจูงนั่นเองนะคะ นี่ใช้งานได้จริงเลยนั่นเองนะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของภายในตัวรถกันนะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ Open Cab ของเรานะคะ หล่อเท่ไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะ มาด้วยระบบพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ เบาสบายขับง่ายนะคะ แล้วก็หน้าจอปัดตรงนี้นะคะ นี่เท่มากๆเลยหน้าปัดกลางนะคะ ก็มีขนาด แปด นิ้วด้วยกันนะ เป็นดิจิตอลนั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงนี้นะคะ มีขนาดที่ สิบ นิ้วด้วยกันนะ เชื่อมต่อกับ Android Auto Apple CarPlay ได้นะคะ เป็นแบบ Sync โฟร์ เอ เนาะ แล้วก็เชื่อมต่อ Ford Pass ได้นะคะ แท่นชาร์จ wireless มีให้ ยู เอส บี Type C มีให้พร้อมนะคะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ค่ะพี่ๆข้างในก็วางแก้ววางอะไรได้หมดเลยนะ หรูหรามากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ค่าตัวของเขาแจ้งอีกหนึ่งทีค่ะ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ถ้าสนใจนะคะ แคปรูปรถคันนี้ไว้ค่ะพี่ๆ แล้วทักแชทมาหาอ๋อมแอ๋มนะคะ หรือไม่ก็โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง สาม สอง หก สอง หก ห้า เพื่อไม่พลาดชมคลิปรถแต่งเท่ๆแบบนี้ต้องอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามอ๋อมแอ๋มไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ